ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมาเล่น Free Fire Max ครับ แล้วก็ผมจะมาเล่นโหมด 4v4 ครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ผมจะกดเลยนะครับ โอ้ย อะไรนี่ อ๋อ เขารีแรงแล้วครับตอนนี้ แล้วผมไปเล่นก่อนนะครับ โอ้ เย้ ว้าว ไอ้อะ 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 ฮู้ฮ่า วันนี้ต้องมันมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆ ผมจะผ่านหรือเปล่า โอ้ อ่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมเล่น Free Fire Max เหมือนเดิม มีแม็กซิม ตัวนี้ก็ดีนะ ตัวระเบิด
Enemy nearby detected.
เฮ้ย เดี๋ยว เอาปืนนี้แหละ ปืนนี้ไม่ปืน
First blood.
ซาทั้งมัน แต่แม่ง ย่า ปังปัง โอ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้กำลังแย่ครับท่านผู้ชม ผมกำลังแย่ เพื่อน เออ เพื่อน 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 เพื่อน
Thanks.
หลัง
Help me!
เย้ โอ้ เพิ่มเลือด เย้ โอ้ เดี๋ยวมันครับท่านผู้ชม ไป เล่นปกติเหมือนเดิม นี่คือสกินปืนผม ใช่ ผมถึงเวลาออกทำมาหากิน ต้องไต่แรงเพชรให้ได้ ห้ามแพ้
Enemy nearby detected.
โอ้ แหลก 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 แหลกครับ แหลกครับ โอ้ย มันอยู่ไหน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชื่อ เชื่อ
Thanks.
First blood.
Help me!
ผมจะขึ้นไปจัดการ ปังปังปัง
Enemy spotted.
Triple kill.
โอ้เย้ โอ้ย สี่แรง ติง
Resources here.
เอ้ย พรุ่งนี้ผมจะอัด Roblox ครับ พรุ่งนี้ โอ้ย
Enemy spotted.
ลงมาอ้อม
Enemy nearby detected. Help me! Enemy spotted.
โอ้ย พลาดพลาด
Help me!
พลาดพลาด
First blood. Double kill.
มันอยู่ไหนอะเฮ้ย
Help me!
เฮ้ย มันอยู่ไหนตัวนั้นล่ะ มันอยู่ไหนวะ
Double kill.
Help me!
เอ้ย ได้ทนายว่า
Resources here. Thanks.
ไป โอ้ย โอ้ยอะ
Enemy nearby detected. Enemy spotted.
แม่ง กันเอาไว้
First blood.
แล้วก็ทางแล้วล่ะ ที่ผมยืนระเบิด โอ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ด้านบน เฮ้ย มันอยู่ด้านบนเลยว่ะ ไอ้เหี้ย แม่งต้องตกเลย เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ
Help me!
เดี๋ยวคนดูเบื่อครับท่านผู้ชม เหมือนว่ามันอยู่แถวไอวอลครับ
Enemy spotted.
ท่านผู้ชม เย้
Thanks.
ลาก่อน โอ้ย ขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ